อ่าเนาะครูก็ไม่อยากให้นักเรียนขาดกันเยอะนะครับ เพราะว่าสัปดาห์ เวลามันขาดแล้วสัปดาห์มันก็จะเว้นสัปดาห์ไปแล้วมันก็จะตามงานยากลำบากแล้วมันก็จะมีปัญหานิดนึงนะลูกเนาะอ่ะในวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในส่วนของที่เป็นในบทที่สองเนาะอ่ะบทที่สองเป็นในเรื่องของ pastime อ่าอ่ะทีนี้ก่อนเราจะมามาดูบทที่สองเนี่ยเราข้ามไปดูใน word bank ก่อนนะ word bank look at page อ่าหน้าที่หนึ่งร้อยหกอ่า one hundred six หน้าที่หนึ่งร้อยหกนะลูกหน้าที่หนึ่งร้อยหกจะเป็นคำศัพท์เออคำศัพท์ที่อยู่ในบทนี้จะมีอะไรบ้างครับนะอ่าคำศัพท์ที่อยู่ในบทนี้จะมีเป็นอะไรบ้าง ในเรื่องนี้เราจะได้เรียนเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับอาชีพอะไรลูก เกี่ยวกับ jobs ถูกไหม เราจะได้เรียนเป็นในเรื่องเกี่ยวกับ jobs jobs ตัวนี้แปลว่าอาชีพถูกไหมครับอ่ะเช่น baker baker ตัวนี้เป็นอาชีพอะไรลูก baker อ่าไม่ใช่คนอบพิซซ่า ไม่ใช่คนอบพิซซ่าเนาะ baker ตัวนี้คือเป็นคนอบขนมปังนั่นเองนะลูกนะ ต่อไป bricklayer bricklayer คืออะไรลูก bricklayer bricklayer ตัวนี้จะเป็นอาชีพอะไรครับ bricklayer bricklayer ตัวนี้จะเป็นอาอาชีพที่เป็นคนงานก่อสร้างนะครับเนาะอ่ะใครไม่รู้สามารถจดลงไปได้นะลูก คนงานก่อสร้างเราเรียกว่าเป็น bricklayer เพราะคำว่า brick brick คำว่า brick ตัวนี้แปลว่าอิฐพวกอิฐพวกบล็อกเป็นก้อนๆแบบนี้คำว่า layer layer แปลว่าเป็นชั้นๆ ถูกไหมเป็นคนที่เอาอิฐก้อนเนี่ยมาวางเรียงกันเป็นให้มันเกิดเป็นชั้นๆ เป็น layer layer ก็เลยเรียกว่าเป็นคนงานก่อสร้างก็ได้เนาะต่อไปคำว่า cook คำว่า cook cook แปลว่า แปลว่าอะไรลูก แปลว่าอะไรครับ
พ่อครัว
อ่าแปลว่าพ่อครัวหรือคนทำอาหารเนาะทีนี้คำว่า cook จะแตกต่างกับคำว่า จะแตกต่างกับคำว่าเชฟไหมอ่าจะแตกต่างกับคำว่าเชฟเล็กน้อย ถ้าคำว่า cook ที่แปลว่าพ่อครัวคนทำอาหารเนี่ย ก็จะหมายถึงคนที่เขาทำอาหาร แต่ถ้าเราหมายถึงว่าเป็นเชฟ เชฟก็คือเป็นหัวหน้าพ่อครัวหรือหัวหน้าคนทำอาหาร cook เนี่ยก็คือจะเป็นคนทำอาหารแน่นอนแหละ แต่บางทีเชฟเนี่ยทำไมลูก บางทีเชฟเนี่ยอาจจะเป็นทำไม อาจจะไม่ได้ทำอาหารคือเป็นหัวหน้าพ่อเป็นหัวหน้าพ่อครัวที่ที่ทำไมลูกเป็นหัวหน้าพ่อครัวที่สั่งทำไม ที่สั่งให้พ่อครัวเนี่ยทำอาหารจริงๆเป็นหัวหน้าแล้วก็อาจจะไม่ได้ทำอาหารเองลงมือทำอาหารเองแล้วความแตกต่างก็คือว่าระหว่าง cook กับเชฟคือ cook เนี่ยบางทีอาจจะดูว่าเป็นคนทำอาหารที่อยู่แบบร้านทำอาหารที่มันเป็นเพิงหมาแหงนแบบนี้ก็ได้เนาะแต่ถ้าคำว่าเชฟอย่างเงี้ยเชฟมันก็จะดูดีเหมือนเป็นคนที่อยู่ในโรงแรมห้าดาวหกดาวอยู่ในห้างแบบเนี้ยเนาะจะเป็นความแตกต่างของระหว่าง cook กับเชฟต่อไปคำว่า doctor กับ factory worker doctor แปลว่าอะไรลูก doctor แปลว่าแปลว่าอะไรครับอ่าแปลว่าหมอนักเรียนสามารถตอบได้นะลูกเนาะให้นักเรียนที่อยู่ทางบ้านเพื่อนที่อยู่ทางบ้านได้ยินเสียงได้เนาะ doctor แปลว่าหมอนะลูกนะเดี๋ยวเพื่อนที่อยู่ทางบ้านอยากฟังเสียงเพื่อนต่อไปคำว่า factory worker คืออะไรลูก factory worker คำว่า factory worker factory แปลว่า
โรงงาน
โรงงานคือคนที่ทำงานอยู่ในโรงงานถูกไหมครับแบบนี้เขาเรียกว่าเป็น factory worker ต่อไป mechanic mechanic คืออะไรลูก mechanic mechanic คือเป็น mechanic mechanic คือเป็นอะไรลูก mechanic อ่า mechanic คือเป็นช่างซ่อมรถถูกต้อง mechanic เป็นช่างซ่อมรถถูกไหมยานิสาอ่าเป็นช่างซ่อมรถต่อไปคำว่า lawyer lawyer ว่าลูก lawyer lawyer แปลว่าทนายความถูกไหม law เพราะคำว่า law แปลว่ากฎหมายถูกไหมอ่าคำว่า law แปลว่ากฎหมายหรือทนายความนั่นเองนะอ่าเลขที่สิบเจ็ดต่อไปคำว่า housewife housewife คืออะไรครับ housewife housewife คือ house แปลว่า
บ้า
บ้าน wife แปลว่าแปลว่าภรรยาหรือแปลว่าเมียถูกไหมเพราะฉะนั้น housewife ก็คืออะไรลูกภรรยาของบ้านถูกไหมครับภรรยาของบ้านก็คือคนที่ดูแลบ้านเนาะเป็นคนที่ดูแลบ้านก็คือเรียกว่าเป็นแม่บ้านถูกต้อง very good ต่อไป hairdresser hairdresser คืออะไรลูก hair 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 แปลว่า
ผม
ผม hairdresser แปลว่าเออช่างตัดผมทีนี้มันก็จะมีความแตกต่างอีกสองคำระหว่างคำว่า salon กับคำว่า barber แตกต่างกันยังไง how difference of this word Could you know the answer ต่างกันยังไงลูก
บาร์เบอร์ผมผู้ชาย
อ่าถูกต้อง very good barber จะเป็นร้านที่ตัดผมชายสังเกตไหมว่าเวลาเราไปตัดผมผู้ชายเนี่ยเขาใช้คำว่า barber แต่ถ้าใช้คำว่า salon ร้านซาลอนร้านทำผมผู้หญิงทำผมตัดแต่งทรงผมผู้หญิงถูกไหมครับเนาะต่อไป Farmer farmer ล่ะ farmer farm ก็คือฟาร์ม farmer คือชาวไร่ชาวนาถูกไหมลูกทำฟาร์ม ต่อไป nurse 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 คืออะไรลูก nurse
นางพยาบาล
อ่า nurse ก็คือนางพยาบาลดูแลคนเจ็บคนป่วย ต่อไป office worker office worker แปลว่า คนทำงานพนักงานทำงานใน ออฟฟิศหรือบริษัท ออฟฟิศก็คือบริษัทถูกไหม ต่อไปคำว่า secretary secretary แปลว่าอะไรครับ secretary อ่า secretary Kim แปลว่าอะไร อ่า เคยดูซีรีส์ไหมเลขาคิม secretary Kim secretary แปลว่าเลขานุการถูกไหม secretary แปลว่าเลขานะลูกอ่ะ จดลงไปด้วยนะ ไม่ว่าจะเรียนอยู่ที่บ้านเรียนออนไลน์ เรียนกับครูในห้องเรียนนะลูกนะ จดคำแปลความหมายคำศัพท์ที่เราไม่รู้ลงไปเนาะเพื่อเพิ่มความรู้ให้กับหัวสมองของเรา ต่อไปคำว่า clerk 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 ตัวนี้แปลว่าเสมียนนะอ่าเสมียนบัญชี แปลว่าเสมียน เสมียนก็จะคล้ายๆกันกับเลขาเนาะ สามารถใช้คำว่า secretary กับ clerk ได้ Next word postman กับ shop assistant postman postman คืออะไรลูก postman
บุรุษไปรษณีย์
อ่า very good postman ก็คือบุรุษไปรษณีย์แต่ถ้า post office คือ post office คืออะไร มีบุรุษไปรษณีย์กับ อ่าเขาเรียกว่าเป็นอะไรลูก ไปรษณีย์ถูกไหมไปรษณีย์ปกติกับบุรุษไปรษณีย์บุรุษไปรษณีย์คือเป็นคนส่ง แต่ถ้าเป็นไปรษณีย์ก็คือเป็นสถานที่ถูกไหมต่างกัน ต่อไปคำว่า shop assistant shop assistant แปลว่าอะไรลูก shop assistant คำว่า assistant แปลว่าผู้ช่วยถูกไหมครับ ผู้ช่วยที่ช่วยเราในร้านค้าต่างๆ แบบนี้เราเรียกว่าเป็น shop assistant เช่นเวลาเราไปวัตสันไปอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม จะมีคนที่เขาทำไมลูก เวลาเราไปวัตสันจะมีคนที่ยืนอยู่ตามทำไม ตามบูธต่างๆ แล้วพอเวลาเราเข้าไปปุ๊บเขาก็จะแบบถามว่ารับอะไรดี แล้วก็ส่งตะกร้าให้ แล้วก็เดินตามเราถามว่าเราต้องการคุณลูกค้าต้องการสินค้าอะไรคะ คุณลูกค้าต้องการอะไร คุณลูกค้าใส่เสื้อเบอร์ไหนรองเท้าเบอร์ไหนแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น shop assistant นะลูกนะ อ่ะ ต่อไปคือคำว่า teacher teacher แปลว่า ครู อ่า เสร็จแล้ว ทีนี้นักเรียนก็ย้อนกลับมาที่หน้า สิบแปด look at page eighteen ย้อนกลับมาที่หน้า สิบแปด นะลูก ในหน้าที่ สิบแปด จะเป็นใน unit ที่ สอง ในเรื่องของ pastime Look at the pictures. What jobs were they doing? What job were they doing? อ่าจากในรูปเนี่ย อาชีพที่พวกเขาทำเนี่ย เป็นอาชีพอะไร ถูกไหม เป็นอาชีพอะไรถูกไหม เช่น ข้อ A เขาทำอาชีพอะไรลูก What jobs is he doing? อาชีพอะไรลูก อ่า เป็น farmer ต่อไปข้อ B ข้อ B เป็นอะไรลูก เป็นรูปวาดแล้วก็มีตรงนี้ ข้อ B เป็น farmer แล้วก็เป็นนักจิตรกรระบายสีเป็น painter ข้างบนล่ะลูก เอาอันนี้ส่องส่องดูต้องเป็นอะไร เป็น doctor คนผู้ชายเป็น doctor คนผู้หญิงเป็น nurse ถูกไหมเป็นนางพยาบาล ต่อไปถ้าเป็นข้างล่างล่ะ ขนมปังตรงนี้ต้องเป็น เป็น very good เป็น baker นะ ใครด้วยจดลงไปด้วยนะลูกเนาะต่อไปมาดูข้างล่าง ข้างล่างเนี่ยเขาให้